ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นสูตรการคำนวณ สอง ตัวล่างปักหลักตรงๆ ในงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยอ้างอิงมาจากสูตรหลักสิบและหลักหน่วยล่างที่ลงไว้ให้นะคะ เป็นสูตรหลักสิบล่าง เจ็ด งวดและหลักหน่วยล่าง เจ็ด งวดนะคะนำทั้งสองสูตรมาจับคู่ชุดวินกันเป็นเลขชุด สอง ตัวล่างตรงๆค่ะ สูตรการคำนวณหลักสิบล่างนะคะ จะใช้หลักหมื่นบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกห้าบวกสองและสูตรที่สองหลักหน่วยล่างจะใช้หลักร้อยบวกสิบหน้าครั้งที่สองผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกสองบวกสามเพื่อนสามารถดูสถิติของทั้งสองสูตรนะคะ ลองมาหาดูนะคะ สถิติหลักสิบล่างเจ็ดงวด และสถิติหลักหน่วยล่างเจ็ดงวดที่แอดมินลงไว้ให้นะคะ ลองย้อนดูคลิปกันได้เลยนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะจะนำสูตรหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างนี้มาจับคู่ชุดวินกันค่ะ ก็จะจับคู่ในงวดวันที่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลยนะคะ โดยหลักสิบล่าง จะขีดด้วยเส้นสีแดงและหลักหน่วยล่างจะขีดด้วยเส้นสีฟ้าค่ะ เริ่มจากสูตรเส้นสีแดงใช้สามบวกสี่นะคะสามบวกสี่ได้เจ็ดนำเจ็ดมาบวกเลขคงที่เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามใส่สาม สามบวกสองได้ห้าค่ะ หลักสิบล่างนะคะ ได้แก่เลขแปดสามห้า หลักหน่วยล่างเส้นสีฟ้าค่ะ ใช้ร้อยบวกสิบหน้าครั้งที่สอง ใช้เจ็ดบวกเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นำสี่มาบวกสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์หลักหน่วยล่างนะคะ ได้เลขห้าเจ็ดศูนย์ นำทั้งสองชุดนี้นะคะ มาจับคู่ชุดสองตัวล่างค่ะ ก็จะได้เลข แปดห้า แปดเจ็ด แปดศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามศูนย์ และ ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ค่ะนี่นะคะเป็นเลขชุดสองตัวล่าง ปักหลักตรงๆนะคะ ทีนี้แอดมินจะลองนำมาชนกับสูตรเด่นล่างยี่สิบสามงวดค่ะที่ลงไว้ให้นะคะ งวดที่แล้วสูตรนี้ก็เข้าเด่นเจ็ดนะคะในงวดนี้ได้เลขเด่น เก้า สาม สี่ ห้าค่ะก็จะชนกับสูตรนี้นะคะที่เลขสาม เลขห้า เพราะฉะนั้น เลขที่มีเลขสามกับเลขห้านะคะในสูตรนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีเลขแปด ห้า สาม ห้า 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 สาม เจ็ดและสาม ศูนย์ค่ะ นี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ